ดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งาน Someone นะคะ ใครสักคนเพลงใหม่ซิงเกิลที่ 7 ของ NIKKO NIKKO นะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศถ่ายภาพคู่กับแฟนคลับนะคะ หรือเรียกว่าเซกิกับ two shot นั่นเอง ก็คนเยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวเรามาดู insert บรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปดูกัน
วันนี้เรามีดู MV ครั้งแรกกับทุกคนด้วย เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเป็นไง เพราะเรายังไม่เคยเห็นเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ดูฉากเพื่อนด้วย ตื่นเต้นมาก ไปดูเลยปะไปดูเลยเฮ้ยไปยักหน้าด้วยเหรอ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ เฮ้ย ตื่นเต้นมากนะทุกคน เนี่ย อันนี้ชุดซิงใหม่ของพวกเรานะคะออกแนวแบบยีนเท่ปะตื่นเต้นครับ
โอเค
รอดูกันครับทุกคน
คือทุกคนน่ะบอกว่าหนูเป็นเค้หนูไม่ชอบหนูก็เลยไปย้อมผมให้มันเมะขึ้นค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นคือทำให้เข้ากับชุดค่ะสีนี้
เฮ้ยในนี้ไม่อ๋อเห็นแล้ว
Someone someone
เดี๋ยวเผลอติดล้อเลย
ทำไมไปร้องแบบเมื่อกี้เลยนะ เย้ ก็ใกล้จะขึ้น stage แล้วค่ะ ตื่นเต้นมากทุกคน คือหนูออกเพลงใหม่กี่รอบหนูก็ตื่นเต้นทุกรอบเลย ก็รอดูโชว์กันนะคะ จริง ๆ วันนี้แบบนกๆทุกคนแบบตื่นเต้นกันหมดเลย
เหมือนมึงเอ๋ออ่ะเอ้า
กี่เพลงครับไอซ์กี่เพลง
อะไรวันนี้เหรอ
วันนี้
8 เพลง
ปากแดงแดง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย พยักหน้าดิ
ปกตินะ
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่วันนี้เขาเรียกว่าถ้าปากไม่แดงมันจะไม่มีแรงเต้น
โอเคแดงปกติ
เดี๋ยวเพลงหลังๆ เดี๋ยวต้องมาดูตอนจบมันจะซีด เพราะว่าใช้ energy ในการเต้น น้องๆเตรียมตัวรับไมค์แล้ว ไปดู
สักวันจะเป็นของเรา อยากจะมีใครสักคนที่ยืนเคียงข้างกัน เป็นคนที่รักกันไม่ทำให้ฉันนั้นต้องเสียใจ ยิ่งไม่ต้องหายิ่งเจ็บยิ่งช้ำมากเท่าไร ยิ่งทำให้เข้าใจว่ารักที่ฝันนั้นคงต้องมีสักวัน ยังมีใช่ไหมความรักที่หวังที่จะไม่ทำให้ฉันนั้นต้องเสียใจ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ สนุกมาก ไม่ร้อนเลย สบายมากค่ะ เต้นอีก10 รอบก็ได้หนูล้อเล่น
เก่งจริงๆเลยวงเนี้ย
สนุกมาก เต้นได้อีก100 รอบ
เสียใจ อุ้ยครั้งนี้เรามีคนเต้น ไม่มีใครทำนี้แล้ว ไอ้เก๋เลย
แล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของงานแล้ว
ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนอยู่รอมาหาพวกเรากันนะคะ ก็นานๆทีจะออกเพลงเนาะ
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้บรรยากาศคือคนเยอะมาก แล้วเราเต้นกันแบบเป็นชั่วโมงเมื่อกี้
ทุกคนแรงไม่ตกเลยรวมถึงพวกเรา NIKKO NIKKO ด้วยนะคะ
น้ำตาลตก
น้ำตาลตก
ทุกอย่างอะตอนเนี้ย
ก็ฝากเพลง Someone ของพวกเราด้วยนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูเพลง Someone ก็ออกไปดู MV ด้วยนะคะ ฝากกันเยอะๆเลยไปฟังกันนะ
ข้างในหัวใจถึงแม้จะเจ็บอีกเท่าไหร ฉันก็ยังหวังว่าสัก
ตอนนี้นะคะก็เป็นบูธรอบ 2 ก็เป็นชุดนี้นะคะ ชุดหลักของ MV เลยก็พี่ๆเยอะมากเลยตื่นเต้นวันนี้จะมาอยู่ถึงกี่โมง
ไป กันไม่ทำให้ฉันนั้นต้องเสียใจ ยิ่งไม่ตามหายิ่งเจ็บยิ่งช้ำมากเท่าไร ยิ่งทำให้เข้าใจว่ารักที่ฝันนั้นคงต้องมีสักวัน ยังมีใช่ไหมความรักที่หวังที่จะไม่ทำให้ฉันนั้นต้องเสียใจ